พระราชมรดกด้านพุทธศิลป์ นับเป็นเวลา 42 ปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้ประดิษฐานมาจนถึงรัชสมัยของพระองค์ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงสร้างพระปรางวัดอรุณราชวราราม ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ประกอบกับกิจการพาณิชย์ในรัชสมัยเจริญก้าวหน้าเป็นอันมาก เกิดโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์ ทั้งในส่วนรังสรรค์งานศิลปกรรม ดังที่หมื่นพรหมสมพศรหรือนายมี มหาดเล็กในรัชกาล ได้เขียนเพลงยาวเฉลิมพระเกียรติบอกเล่าพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพระองค์ความตอนหนึ่งว่า แต่ทรงสร้างพระอาวาสทั่วราชฐาน ตั้งแต่การวัดราชโอรสา จนเสร็จวัดทั้งปวงที่ล่วงมา สิ้นอิฐผาปูนกระเบื้องขนเปลืองเติม แม้นรวมรวบควบเข้าทั้งเก่าใหม่ ประมาณใหญ่สักเท่าภูเขาเฉลิม ทั้งน้ำเชื้อน้ำรักที่ตักเติม สิริเพิ่มกันเข้าเท่านาที งานศิลปกรรมต่างๆที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง โดยมุ่งเน้นการบำรุงพระพุทธศาสนาและเป็นมงคลแห่งแผ่นดิน เช่นพระพุทธไสยาสน์ พระประธานในพระวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่หนึ่ง ถวายพระนามว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่สองถวายพระนามว่าพระพุทธเลิศล่าสุลาลัย ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนสร้อยพระนามว่า พระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้ออกนามแผ่นดินตามนามพระพุทธปฏิมาว่า แผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และแผ่นดินพระพุทธเลิศล่านภาลัย นับเป็นการตั้งนามแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับมีพระราชดำริริเริ่มให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา สถาปัตยกรรมโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหาร ทรงโปรดให้สร้างขึ้นแทนพระเจดีย์อย่างประณีตสง่างาม นับเป็นแห่งที่3ของโลก โดยกำหนดให้โครงสร้างอาคารเชื่อมโยงกับหัวข้อธรรมะแห่งการหลุดพ้นที่เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม 37 ข้อ คือยอดของโลหะปราสาท 37 ยอด ชั้นที่ 1 3 และ 5 เป็นคูหามีระเบียงรอบ ชั้นที่ 2 4 และ 6 เป็นคูหาจตุรมุข ชั้นที่ 7 เป็นยอดกลาง ทุกยอดล้วนเป็นทรงมณฑปยอดโลหะ นับเป็นสถาปัตยกรรมสร้างสรรค์ใหม่ในรัชสมัย ทั้งหมดนี้นับเป็นมรดกด้านพุทธศิลป์ที่เป็นที่นิยมยกย่องกันทั่วโลก และเป็นพระราชมรดกที่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปรียบเสมือนพ่อแห่งแผ่นดิน ได้สร้างไว้แก่ลูกหลานได้สืบทอดตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์